ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์กันนะคะ ไม่ได้เจอลูกเพจของเรามานานพอสมควรนะคะ วันนี้ถือโอกาสเข้ามาแบบไม่ได้บอกกล่าวนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไรคะ วันพฤหัสนะคะ
วันพฤหัสที่สิบ
ค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ เมื่อบ่ายเนี่ยฝนตกค่อนข้างหนักเลยนะคะ
หนักเลย
แล้วก็ตอนนี้หยุดแล้วใช่ไหมคะ
หยุดแล้วค่ะ
อยู่กับเพจ Natural Joy Vision นะคะ อาจารย์จอยนะคะ แล้วก็คุณฟ้านะคะ
ฟ้า
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเจ้าหน้าที่ของเราที่ช่วยบริหารฟื้นฟูดวงตาที่ที่ของเรานะคะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อสงสัยนะคะ ที่คนมักจะ เข้าใจถูกหรือผิดเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ เวลาบอกว่าวัดสายตา คุณหมอบอกว่า ส่งสมมติไปที่โรงพยาบาลนะคะ แล้ว พบกับจักษุแพทย์จักษุแพทย์บอกว่าไปวัดสายตามาให้หมอหน่อยนะคะ
ค่ะ
พอได้ยินอย่างนั้นวัดสายตาให้คุณหมอหน่อยนะคะ หรือไปวัดค่ากำลังสายตาให้หมอหน่อยนะคะ ความหมายที่แพทย์เข้าใจนะคะ จริงๆแล้วก็คือการไปวัดที่เขาเรียกว่าวัดจริงอะค่ะ วัดการมองเห็นจริง คือวัด Snellen Chart นะคะแต่ถ้า
อืม
อ่ะเหมือนเป็นคนไข้หรือลูกค้าได้ยินอ่ะไปวัด
แต่คนทั่วไป
ค่าสายตาให้หมอหน่อยนะคะ ไปวัดให้หน่อย ในความคิดของฟ้าฟ้าว่าวัดอะไรคะ
ถ้าไม่ถ้าไม่เคยไม่เคยไม่เคยเรียนรู้จากที่นี่มาก่อนเนี่ยก็จะต้องคิดว่าเนี่ยค่ะไปวัดจาก
ค่ะ
ไปวัดจากเครื่องเครื่องวัดสายตาเครื่องวัด
ค่ะ ยังได้ยินหรือเปล่า
ก็จะคิดว่าไปวัดจากเครื่องคอมพิวเตอร์นี้
ใช่ไหมคะวัดสายตาให้หมอหน่อยหรือว่า
เหมือนที่ไปรัดวัดร้านแว่นอย่างเงี้ยค่ะ
วัดตาหน่อยนะคะ เราจริงๆเราจะเข้าใจอัตโนมัติว่า
ส่วน
เดี๋ยวฉันจะต้องไปรู้ค่าสายตาของเราจากเครื่องนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะรู้เลยอย่างเช่น อ่ะพอสมมติฟ้าเขาไปนั่งวัดตรงนู้นนะคะค่าจะออกมาปริ้นออกมา แล้วขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะคะค่าก็ออกมาอ่ะสมมติลบ สามร้อยลบสี่ร้อยหรือลบห้าร้อย
ค่ะ
อัตโนมัติเลยเราจะขอถามว่ากี่ร้อยฉันสั้นกี่ร้อยถูกไหม
ค่ะ สั้นเท่าไหร่สั้นกี่ร้อย
อ่าฟังดีๆนะคะเราจะพูดออกมาเลยอ่ะอ้าวสั้นลบสองร้อยลบสามร้อยทั้งทั้งที่จริงๆปริ้นออกมาเนี่ยมันเป็นระบบทศนิยมอ่าถามจริงๆใช่ไหมคะเวลามันปริ้นออกมามันเป็นหลักร้อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็น ลบสองจุดศูนย์ศูนย์อย่างนี้ค่ะ
อ่าก็อาจจะเป็นถ้าสั้นก็จะเป็นลบ สองจุดศูนย์ศูนย์ ลบ สามจุดศูนย์ศูนย์ หรือลบ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็ว่าไปหรือถ้าใครมีสายตายาวเขาก็มันค่ามันก็จะออกมาเป็นบวก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บวก สองจุดศูนย์ศูนย์ อะไรก็ว่าไปไม่ได้เป็นหลักร้อยเลย แต่ภาษาที่เราเรียกกันหรือว่าที่เราพูดกันเนี่ยมันคือเป็นหลักร้อยนะคะ คือไม่ได้อยากให้เถียงอะไรนะคะ แต่ว่าอยากให้เข้าใจนิดนึงว่าจริงๆระบบเนี่ยเราที่เราเรียกกันร้อย สองร้อย สามร้อย มันเป็นภาษาพูดเท่านั้น แล้วก็พูดในเมืองไทยเท่านั้น ถ้าไปพูดที่ต่างประเทศเขาก็ ไม่รู้เรื่อง จะไปอธิบายว่าฉันสั้นลบสองร้อยเขาไม่รู้นะคะ อันนี้อ่ะย้อนกลับมาเรื่องวัดสายตาให้หมอหน่อยนะคะ บอกวัดสายตาหน่อยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพยาบาลหรือผู้เชี่ยวชาญหรือนักทัศนมาตรที่โรงพยาบาลก็คือเขาจะวัดการมองเห็นจริงค่ะ เดี๋ยวฟ้าหยิบมาให้ดูนะคะ เขาจะต้องวัดด้วยอันนี้นะคะ ที่เรียกว่า Snellen chart นะคะ ที่โรงพยาบาลหรือว่าที่ร้านแว่นเขาก็จะมีเป็น box เป็นกล่องไฟเลย นะคะ อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดู อันนี้เรียกแผ่น แปดสิบห้า นะคะ บางทีก็จะเป็นอักษรภาษาอังกฤษก็มีแล้วแต่ขนาดของชาร์ตกับขนาดของพื้นที่ที่เขาใช้วัดตา อย่างเช่น อันนี้สำหรับ หก เมตรนะคะ บางอันสำหรับ สาม เมตรก็มีในขนาดห้องที่เล็ก นั้นอักษรหรือว่าตัว number ก็จะเล็กลงด้วย เดี๋ยวฟ้าลองหยิบ อันนี้ก็เป็น Snellen chart เหมือนกันที่เป็นตัว alphabet นะคะ ภาษาอังกฤษหรือในญี่ปุ่น หรือที่แถบพวกเกาหลีไต้หวันเขาชอบใช้เป็น ring เป็นเหมือนเป็น วงแหวนอย่างนี้นะคะว่ามันขึ้นลงซ้ายขวายังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นการวัดนะคะ แล้วมีอีกค่ะสวยๆ อันนั้นฟ้าหยิบให้นิดหนึ่งนะคะ สำหรับ เด็กๆที่ ไม่ไม่ไม่ยังไม่รู้ตัวเลขก็ดูเป็น รูปภาพเอา ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น ระบบที่มันหยาบลงมาหน่อย ถูกต้องไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงมันก็วัดได้แล้วก็ตามมาตรฐานนะคะ เพื่อให้รู้ว่าวัดสายตาให้คุณหมอหน่อยสิเวลาคุณหมอจักษุแพทย์สั่งวัดสายก็คือไปวัดการมองเห็นนะคะ แล้ววัดยังไงเวลาวัดมองเห็นเนี่ยเราต้องวัดด้วยเขาเรียกว่าวัดด้วยตาเปล่า แล้วก็วัดด้วย แว่นตา นะคะ แล้ววัดด้วยทีละตา วัดตาขวาก่อนนะคะ ตาซ้าย คือวัดทีละตาก่อน แล้วก็วัดสองตาไม่ต้องปิด ไม่มีอะไรให้ปิด ไม่ปิดตรงกลางนะ <laughs> วัดทีละตา แล้วก็สองตา เพื่อดูความสามารถของการมองเห็นที่แท้จริง นะคะ ว่าตาเปล่าเนี่ยเห็นไหม กับ ด้วยแว่นตาเนี่ยเห็นไหมนะคะนุชสั้นเยอะๆเลยลบ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือที่เราอ่ะเรียกตามภาษาพูดของเราว่าลบห้าร้อยไปยืนหกเมตร นั่นค่ะเลขแปดห้าก็อาจจะไม่เห็นถูกไหมคะตาเปล่าเนี่ยทีละตาก็ไม่เห็นงั้นนั้นเขาก็ด้วยแก้ด้วยแว่นสายตาใส่ เลนเสียบเข้าไปที่ลบห้านะคะปรากฏว่าคนนั้นอ่านมาได้หมดเลย นะคะแก้ด้วยแว่นตาได้นะคะ อันนี้ก็คือวัดความสามารถของการมองเห็น นะคะอ้าวแล้ววัดอันนี้มันวัดได้อะไรล่ะเรื่องคอมพิวเตอร์จริงๆแล้วเวลาวัดตรงนี้ค่ะคุณหมอเขาจะบอกว่าคุณพยาบาลขาไปวัดค่า R ให้หมอหน่อย วัดค่า R เราก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะคะจริงๆก็คือไปวัดคอมพิวเตอร์นี่เอง R ย่อมาจาก refraction นะคะก็คือค่ากำลังเลนส์ นะคะเป็นค่า refraction นะคะบางทีเครื่องนี้ค่ะเขาจะวัดได้สองค่าคือค่า อาร์ เค นะคะ refraction กับไอตัว K เนี่ยเขาเรียก keratometer นะคะเป็นค่าความโค้งของกระจกตาซึ่งเวลาทำเลสิกอะค่ะเขาจะต้องให้วัดค่า K ด้วยนะคะ ฟ้าเคยเห็นนะบางทีมันโชว์ค่า K ค่า R นะคะก็คือใช้ในการเพื่อจะแก้เลสิกก็ดูว่าความโค้งกระจกตามันเพียงพอไหมนะคะสมมุติ เช็คออกมาค่า K เนี่ยค่อนข้างต่ำแล้วบางทีสมมุติฐานได้ว่าคนนี้ไปทำเลสิกมาหรือยังก็มี นะคะหรือบางผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะก็รู้แล้วว่าสงสัยต้องไปเลสิกมาแน่ๆนะคะหรือถ้าวัดค่า R โดยที่เราวัดกันอยู่เป็นประจำเนี่ยก็เพื่อให้รู้ว่าค่าเลนที่เขาจะแก้สายตาเนี่ย ควรจะเป็นเท่าไหร่ถ้าแก้ด้วยแว่นนะคะ อ่ะทำไมวันนี้ถึงมาพูดเรื่องนี้นะคะเพราะว่าในเพจ Natural Joy Vision ของพวกเรานะคะจะเห็นได้ว่ามี testimonial หรือว่าเราพูดคุยเกี่ยวกับผู้ที่มาฟื้นฟูบำบัดแล้วผลดีขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าบอกว่าอ่ะคนนี้มาตั้งแต่เดือนนี้พออีกสามอาทิตย์สามารถใส่แว่นที่ลบสี่ร้อยได้ลบสามร้อยลบร้อยเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยคือเราวัดความสามารถของการมองเห็นนะคะ จากตรงนี้ซึ่งเป็นการวัดผลจากการมองเห็นจริง และ Natural Joy Vision Eye Exercise ที่สถาบันของเราตั้งขึ้นก็เพื่อจุดประสงค์นี้คือเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะคะ นี่แหละก็คือสิ่งที่เราต้องการนะคะเราไม่ได้เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงค่าจากคอมพิวเตอร์ได้เพราะอันนั้นมันวัด กำลังเลนนะคะ นะคะกำลังเลนของลูกตาเหมือนวัดอวัยวะตานะคะ เราไม่ได้ใช้วิธีผ่าตัด ฉะนั้นเราจะไปลดค่าคอมพิวเตอร์ไม่ได้แต่ลองฟังดีๆเวลาไปวัดตาคุณหมอบอกไปวัดตาคุณพยาบาลค่ะไปวัดตาให้จักษุแพทย์หน่อยคือเขาวัดความสามารถของการมองเห็นอันเนี้ยเป็นตัวตัดสินว่าคุณตาดีขึ้นหรือยัง นะคะ แน่นอนมันมีความสัมพันธ์กันอะไอตัวคอมพิวเตอร์กับอันนี้แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าคนที่มาบริหารตาแล้วอะค่ะเราสามารถลดค่ากำลังแว่นได้ความสามารถของการมองเห็นอันนี้ก็ดีขึ้นได้เราดีทั้งสองทางเลยเราไม่ได้ตัดอวัยวะอะไรออกจากลูกตาเราเลยยังอยู่เหมือนเดิมค่ะฟ้านะคะแต่เราเขาเรียกความสามารถของการมองเห็นเราดีขึ้น นะคะถูกต้องไหมอันนี้คืออยากให้กระจ่างแล้วอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าคนไทยเรียกติดปากเป็นหลักร้อยหลักอะไร ถ้าอ่านในเพจ Natural Joy Vision ถ้าบอกลบสามร้อยจริงๆมันคือคือส่วนใหญ่จะเขียนเป็นลบ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะจะไม่เขียนสามร้อยแต่ที่เราอ่านก็ให้เข้าใจกันเราไม่ได้จะบอกให้คุณเปลี่ยนภาษาพูดเป็นภาษาทางการก็เราก็เข้าใจว่าสมมติพูดคำว่าสองร้อยใส่แว่นอยู่ที่สองร้อยก็คือเขาใส่อยู่ลบ สองจุดศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ย ก็เข้าใจไปตามภาษาพูดของเราก็ได้แต่ความหมายคือเราเรียกว่าลบ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะจะได้ไม่งงนะคะอันนี้มากระจ่างเพราะว่ามีคนเข้ามาแล้วบอกว่างงมากเลยตกลงมันเป็นหลักร้อยหรือว่ามันเป็นหลักทศนิยม นะคะอีกจุดหนึ่งถ้าเป็นชาวต่างประเทศมานะคะ คนญี่ปุ่น เดินเข้ามาวัดสายตาเนี่ยถามว่าค่าสายตาเท่าไหร่ เขาจะตอบอัตโนมัติเลยเขาจะตอบเป็นอย่างนี้ เขาจะตอบว่าเขาเป็นระบบทศนิยมให้ให้ให้เห็นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรถามได้นะคะ จะบอกเป็นทศนิยมอย่างเช่นถ้าอ่านได้บรรทัดสุดท้ายเลยสีแดงอันนี้เราเรียก หนึ่งจุดศูนย์ นะคะหรือ ยี่สิบทับยี่สิบ ก็คือตาดีเลยค่ะ นะคะยืนที่หกเมตรเห็นหมดเลย แต่ถ้าเขามาบอกเขา ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ค่ะข้างบนเลย เห็นไหมเอ่ย ก็คือ อ่านได้แค่เนี้ยข้างบนที่หกเมตรก็คือตาแย่มากๆเลย ส่วนใหญ่เขาพูดถึงความสามารถของการมองเห็นทั้งนั้นมีแต่คนไทยพวกเราเนี่ยแหละค่ะที่ วัดตาให้หน่อยเราเราจะไปนึกถึงไอ้ค่าคอมพิวเตอร์กันทันทีเลยอะค่ะ นะคะอันนี้ <laughs> แต่ว่าพวกชาวไต้หวันชาวจีนเกาหลี เขาจะสื่อสารเป็นความสามารถของการมองเห็นเขาเป็นอย่างไรนะคะ ยังไม่จบค่ะมีเรื่องแว่นตาอีกไปถามสมมุติคุณฟ้าเป็นชาวญี่ปุ่นคุณฟ้าใส่แว่น เท่าไหร่ เขาจะแบบ ตามสไตล์คนญี่ปุ่นนิดนึงแบบตกใจไม่ไม่รู้แล้วเขาก็ไม่รู้จริงๆแต่เขารู้ว่าสวมไปแล้วเนี่ยเขาเป็นเท่าไหร่
อืม
อย่างเช่นเขาบอกว่าสวมไปแล้วเนี่ยเขา หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือตาดีเลยเห็นหมด นะคะ นะคะ อันนี้ที่มาพูดให้ฟังก็เพื่อให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วการทำ exercise หรือ Natural Joy Vision เราเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนแปลงความสามารถของการมองเห็น ซึ่งเราเอาไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน เราคงไม่ต้องไปบอกใครว่า อ่ะทำไมฉันสั้นห้าร้อยแต่ฉันเห็นน่ะ ฉันใส่แว่นลบหนึ่งร้อยห้าสิบได้ เนี่ยค่ะ ก็คือความอัศจรรย์ของการ exercise ของเรานี่เอง แล้วก็ตรงตามชื่อหนังสือเลย นะคะ ชื่อหนังสือว่าอะไรนะคะฟ้า
หนังสือเล่มสีเขียวนี้ของอาจารย์จอยนะคะ สายตาดีด้วยวิธีมหัศจรรย์ นะคะ ก็มหัศจรรย์จริงๆค่ะ
ใช่ตรงตามชื่อนะคะ อยากให้ทุกคนมีความหวังนะคะ แล้วก็ เด็กๆที่นี่ก็เสาร์อาทิตย์ก็เยอะอยู่ เราก็ยินดีรับผู้สูงวัยด้วย อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ อ่ะพามาแล้วทุกคนเป็นห่วงลูกที่ลูกค่าสายตาเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่เราต้องทำให้การมองเห็นเขาดีนะคะ โดยวิธีการที่เราเนี่ยค่ะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในแต่ละครั้งที่มาวิสิตที่นี่นะคะ นี่ทำง่ายๆทุกคนก็มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยความมหัศจรรย์ของศาสตร์นี้นะคะ นี่คุยมาพอสมควรมีคำถามไหมคะเนี่ย มีคุณวานะคะ วานี่เพื่อนของเราหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ใช่ ใช่
น้องวานะคะ ยินดีนะคะ แล้วก็ดรสมชัยด้วยนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ เรามาพูดคุยให้เคลียร์เลยว่า ความสามารถของการมองเห็นนั้นสำคัญนะคะ การมองเห็นเวลาวัดตาเนี่ยเราวัดที่ Snellen chart นะคะ เราไม่ได้ มาตัดสินตรงนี้อย่างเดียว แล้วตรงนี้เนี่ยทางธรรมชาติบำบัดเราไม่สามารถจะไปแก้ให้ว่ามาฝึกที่นี่แล้วอยู่ดีมาสั้นเป็นศูนย์หรือว่ากลายเป็นลบหนึ่งได้ จากค่าคอมพิวเตอร์ เพราะอันนี้มันวัดอวัยวะมันวัดกำลังเลนนะคะ แต่แว่นตาเราลดได้จริงนะคะ จบทิ้งท้ายนิดนึงมีอะไรฝากไหมคะ
ค่ะ อ่า พี่เล็กมา <laughs> ก็ ค่ะ ฝากสำหรับท่านไหนที่สนใจค่ะ แล้วก็อาจจะยังมีข้อสงสัยด้วยนะคะ ก็แนะนำค่ะ เชิญชวนว่าให้ลองเข้ามา ลองดูด้วยตัวเองค่ะ จะได้รู้ว่าเรา เอ็กซ์ไซส์กันแบบไหน มีได้ผลจริงขนาดไหนนะคะ ก็ อยากเชิญชวนทุกท่านมาลองทำคอร์ส ทดลองดูก่อนค่ะ trial course นะคะ ตอนนี้ลด ราคาต่อหนึ่งท่านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ จาก หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ก็ลองเข้ามาดูกันก่อนครั้งแรก
ใช้เวลากี่นาทีคะ
ใช้เวลาก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สองชั่วโมงค่ะ ใน ในครั้งแรกนี้
มาทำหลายอย่างเลย
ทำหลายอย่างเลยค่ะ มีการตรวจวัดสายตา
ค่ะต้องวัดอันนี้ด้วย
ทั้งทั้งเครื่องอันนี้นะคะ แล้วก็ทั้ง
แล้วก็
Snellen Chart ด้วยนะคะ ก่อนไป exercise แล้วพอไป exercise เสร็จก็จะมาตรวจอีกทีนึงค่ะ ดูผลก่อนและหลัง exercise ค่ะ ทุกท่านที่มาก็จะได้รู้แล้วว่าการ exercise นี้ได้ผลดีขนาดไหนค่ะ แต่ก็สำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะมาที่คลินิกนะคะ ไม่สะดวกเข้ามากรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศนะคะ
มีอะไรดีนะคะ
อ่าอยู่ต่างจังหวัดอยากรักษายังไงทำยังไงดี
ค่ะ
ก็
อยู่ไกลไหมคะ
จังหวัดอะไรเอ่ยคะ
ค่ะ
<laughs> เสาร์อาทิตย์สะดวกเข้ามาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราก็มีคอร์สออนไลน์นะคะ
อ่ามีคอร์สออนไลน์ค่ะ
แต่ต้องมีวินัยนิดนึงนะคะ
คอร์สออนไลน์ของเราก็ตอนนี้นะคะ อ่ามีมีเริ่มให้ทุกท่านได้ได้ลองเข้ามาฝึกค่ะ ก็แต่ว่าต้องอยู่กับตัวเรานะคะมีคอร์สรักษาออนไลน์
ขอนแก่น
อ๋อ อยู่ขอนแก่นค่ะ มีคอร์สออนไลน์แล้วค่ะ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จังพิเศษค่ะ มีแถมอุปกรณ์ แล้วก็มีการพูดคุยกับอาจารย์ด้วย ถ้าเกิดสงสัย มีข้อสงสัยขณะเอ็กซ์ไซส์หรือว่าก่อนที่ ก่อนที่ท่านอยากจะมาสมัครเนี่ย อยากจะสอบถามก่อนว่า เอ๊ะ เรายังต้อง คอร์สสายตาสั้น หรือว่าคอร์สสายตายาว
ใช่ต้องเคลียร์ให้ชัดว่าเป็นอะไรกันแน่
หรือว่าเรา สายตาสูงวัยหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราทำเต็มที่เลยเป็นเป็นความรู้ความสามารถคอร์สเนี้ยมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตตราบใดที่ Facebook มันยังอยู่ถ้ามันหายไปเดี๋ยวจะอัด วิดีโอคลิปใส่ตามไดรฟ์ไปให้
ก็คือ ซื้อครั้งหนึ่งก็คือใช้ได้ตลอด
ใช่คือใช้ได้ตลอดแล้วก็สามารถทวนได้นะคะ ราคาเนี่ย ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ อ๋อ น้องคุณพ่อน้องโลตัสนะคะเดี๋ยว
อ๋อ
ขับรถปลอดภัยนะคะมา
สวัสดีค่ะ
<laughs> จากขอนแก่นเหมือนกันนะคะ ค่ะก็เมื่อกี้พูดพูดถึงไหน
ว่าใช้ได้ตลอด
ใช้ได้ตลอดนะคะแต่ว่าต้องมีวินัยแล้วหลักการฝึกอาจจะอันนี้พูดตามตรงคือมันอาจจะไม่ได้เท่ากับที่ศูนย์เพราะว่ามันมีอุปกรณ์บางอย่างที่เราไม่สามารถจะไปที่บ้านได้แต่ว่าเราออกแบบมาเต็มที่เต็มสุดกำลังของเราที่ทางบ้านเนี่ยมันจะต้องทำได้นะคะไม่ได้กักอะไรไว้เลยขอให้มีวินัยขอให้ถามไม่รู้ถามถามมาอย่างเงี้ยจะได้
ให้ไปทำที่บ้าน
ไปต่อได้แล้วอุปกรณ์ที่ได้รับไปก็จะเพียงพอที่จะทำให้ยกระดับนะคะ
บอกว่าสายตาแก่ค่ะ
สายตาแก่นี้ก็คือฟื้นฟูสายตายาวนะคะในเรื่องของการมองเห็นตัวเล็กๆนะคะ เช่นเดียวกันเนี่ยมาวัดถ้าวัดด้วยค่าคอม มันจะไม่เปลี่ยนนะคะแต่เราวัดความสามารถของการมองเห็นว่า เราดีขึ้นไหมเราสามารถใส่ค่ากำลังแว่นบวกที่เราใส่ลดลงได้ไหมนี่คือสิ่งที่เราจะช่วยกัน จากที่เคยใส่อาจจะใส่อยู่สมมุติบวก สองจุดห้า เราก็คุณจะสามารถใส่ที่บวก หนึ่งได้นะคะ แต่เราก็ต้องออกกำลังกายไปเรื่อยๆสมมุติหยุดทำมันอาจจะมี drop ลงมาบ้างแต่ว่า มันฟื้นฟูเร็วค่ะเดี๋ยวพอไปทำในสิ่งที่เราได้เรียนรู้กลับมาใหม่มันก็จะอยู่ในจุดที่เราเคยได้บริหารไว้ เหมือนร่างกายอะค่ะคุณฟ้าคุณฟ้าเนี่ยไปวิ่งทุกวันเลยนะคะเนาะสมมติอยู่ดีๆเลิกวิ่งไปสัก
ใช่
สองเดือนแล้วก็กินชานมไข่มุกสมมตินะ <laughs> เราคิดว่าเขายังไงอะคะ
ถ้าปกติเคยวิ่งได้ห้ารอบอย่างเงี้ยค่ะห้ารอบสนามนะวิ่งบ่อยๆทุกอาทิตย์แต่พอถ้าหยุดไปเนี่ยสัก สองสามอาทิตย์แล้วพอไปวิ่งใหม่เนี่ยสี่รอบก็เหนื่อยละสามรอบก็เหนื่อยละเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกับสายตาเลยถ้ายังฟื้นฟูเรื่อยๆเราก็จะ ตาดีตาดีอยู่เรื่อยๆแต่พอถ้าเกิด เราหยุดฟื้นฟูแล้วเราก็ไปใช้งานหนักขึ้นเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมี drop ลงมาอย่างที่อาจารย์บอก
เพราะว่างานที่พวกเราทำเนี่ยค่ะเราฟื้นฟูเราแก้ฟื้นฟูเราใช้คำว่าฟื้นฟูที่ต้นเหตุ เราไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุอย่างแว่นตา แก้ที่ปลายเหตุเลสิกก็ปลายเหตุคือจะช่วยให้โฟกัสตกที่จอรับภาพได้ยังไงหมอเขาคำนวณนู่นนี่ฝนกระจกตานะคะแต่อวัยวะถ้าทำ natural vision อวัยวะทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเลยอะแต่การไหลเวียนของเลือดในลูกตาเพิ่มมากขึ้นกล้ามเนื้อยึดเลนตาอะไรต่างๆมันอ่อนนุ่มคลายเหมือนคนตาดีอะเลนเคลื่อนไหวดีกล้ามเนื้อตาแข็งแรง คุณภาพที่สมองเวลาแปลภาพออกมาเห็นชัดขึ้นนะคะ
ได้ที่ไหน
ค่ะติดต่อได้เลยนะคะที่ โทรศัพท์มาก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง สอง ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า สี่ นะคะหรือ inbox เข้ามาใน message เราก็จะตอบให้นะคะอันนี้สวัสดีคุณก้องเกียรติด้วยนะคะไม่ได้เจอกันนานนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะเมื่อกี้น้องฟ้าฝากว่าเออมาทำ trial กับมีออนไลน์นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะก็ ถ้าสนใจแล้วสะดวกเข้ามาค่ะลองมาทดลองทำ trial ดูก่อนค่ะจะได้รู้วิธีการทำนะคะ
โอเคมีคำถามมีอาหารเสริมนะคะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราตาไม่ค่อยดีอยู่นะคะอาหารเสริมมีส่วนช่วยเหมือนกันอันนี้จากประสบการณ์นะคะไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธเลยแต่ถ้าเรากินอาหารครบห้าหมู่เราค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วไปตรวจสุขภาพก็
อ๋อมีอาหารเสริม
ทุกอย่างดีหมดอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นแต่รูทีนนะคะที่ถามมาพวกเนี้ยช่วยได้จริงนะคะ
อืม
อืมแล้วเวลาไปตรวจตากับแพทย์นะคะ เขาก็คงแฮปปี้ <laughs> นะคะหมายถึงตาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องรู้ปริมาณการกินแล้วก็ แหล่งที่ซื้อด้วยนะคะ
อืม
ว่าช่วยได้แค่ไหนค่ะ
ก็มีคอร์สออนไลน์สายตาสั้นกับสายตายาวคนละคอร์สกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนละคอร์สนะคะเราเดี๋ยวต้องมาคุยกันชัดเจนว่า เราเป็นกลุ่มไหนแต่ถ้าอายุเกินสี่สิบปีแล้วเรามีสายตาสั้นและยาวปนด้วยเนี่ย จะให้ลงคอร์สสายตาสั้นค่ะเพราะว่า ทุกอย่างมันอยู่ในนั้นหมดแล้วเดี๋ยวสายตายาวมันดีขึ้นไปเองถ้าสายตาสั้นเราฟื้นฟูสำเร็จนะคะแต่ถ้าอายุสี่สิบเราไม่เคยมีสายตาสั้นเลยเราจะไม่เข้าคอร์สนั้นจะเป็นอยู่ในกลุ่มสายตาสูงวัยนะคะ โอเคนะคะก็ได้มาทักทายได้มาพูดคุยเจอกันกับลูกเพจนะคะยังไงฝากติดตามเพจ Natural Joy Vision นะคะมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะค่ะ
ค่ะ
งั้นลาไปก่อน
ค่ะ ก็วันนี้ลาไปก่อน ถ้ามียังมีคำถามอยู่ค่ะ ลงคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่าจะถามมาใน message ก็ได้ค่ะ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็โอกาสหน้าจะมาพูดคุยกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ